โดยคุณณัฐพล ทีปสุวรรณค่ะในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ไปเปิดงานการสัมมนาเรื่องสวัสดิการสังคมกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวจัดขึ้นที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะโดยบรรยากาศก็คือมีคณะทำงานต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันไม่น้อยทีเดียวทางคุณรังสีมารอดรัศมีค่ะประธานคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมของทางสภาผู้แทนราษฎรก็ระบุว่ามีภารกิจดูแลสิทธิสวัสดิการสังคมที่คุณรังสีมาบอกว่าเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนทุกคนค่ะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะคะซึ่งจะเติบโตต่อไปเป็นผู้พัฒนาชาติก็เลยจัดงานสัมมนาครั้งนี้ขึ้นก็มีนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังเนี่ยประมาณ 1,000 คนทีเดียวค่ะ ทางด้านคุณณัฐพลบอกว่าการสร้างสวัสดิการสังคมที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเน้นย้ำไปที่เรื่องของการศึกษานะคะโดยเฉพาะความพร้อมของโรงเรียนเพราะว่าการศึกษาจะยกระดับทั้งรายได้ของจังหวัดรวมถึงอนาคตของเยาวชนและขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยนอกจากนี้ก็มีการตั้งเป้าหมายค่ะว่าทุกโรงเรียนในไทยจะต้องมีมาตรฐานที่พัฒนาขึ้นนะคะ ต่อจากนั้นมีการบรรยายพิเศษค่ะโดยพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งธนาในหัวข้อเรื่องสวัสดิการสังคมกับการสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวโดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจด้วย ซึ่งหลังจากการสัมมนาครั้งนี้ทางคุณณัฐพลค่ะก็ได้เดินชมบริเวณรอบโรงเรียนศรัทธาสมุทรแล้วก็รับฟังปัญหาจากตัวแทนอาจารย์แล้วก็นักเรียนจากที่ได้ติดตามผู้สื่อข่าวของช่องเราที่เดินทางไปทำข่าวนี้เขาบอกว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็สาธารณูปโภค facility ในโรงเรียนถือว่ามีความพร้อมทีเดียวเอาละค่ะไปฟังเสียงของคุณณัฐพลพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยค่ะ
สัมมนาในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง สวัสดิการนะครับของสังคมแล้วก็ การที่ ครอบครัวมีส่วนร่วมยังไงนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยเป็นมาตรการที่รัฐต้องมี แนวคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะทำให้ สวัสดิการต่างๆเนี่ยถึงมือประชาชน อย่างจริงจังนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมาเกี่ยวกับการศึกษายังไงเกี่ยวกับการศึกษา คือเราพยายามจะยกระดับรายได้ของจังหวัดผ่านการศึกษานะครับซึ่งถ้าหากรายได้ของจังหวัดยกระดับขึ้นเนี่ย จะทำให้เรื่องสวัสดิการต่างๆเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับแทนที่จะเป็นการสนับสนุนเป็น เม็ดเงินอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นสวัสดิการด้านอื่นๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ในมุมมองของผมเองเนี่ยการศึกษาคือ โอกาสครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันนะครับและแข่งขันระยะยาว อย่างมั่นคง